สวัสดีค่ะลูกค้าทิชาบ้านเทรลเลอร์พ่วงอุบลราชธานีนะคะ อัปเดตงานให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานพ่วงของลูกค้าจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเสรภูมิ ดุมโฟอีซูซุนะคะ ขนตัวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปดนะคะ ยักษ์ใหญ่ของคูโบต้า แล้วก็กำลังขึ้น ตัวเดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้ไป อำเภอ อำเภออะไรนะ ของจังหวัดอุบลนะ อำเภอสำโรงค่ะ ตัวนี้ขนร้อยแปดเหมือนกันค่ะ พ่วงอุบลจัดใหญ่นะคะ ทุกคันเลย ขนแต่ร้อยแปดนะคะ แล้วก็ตามด้วยพ่วงใหญ่ไปอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็ พ่วงใหญ่ ขน ยักษ์ใหญ่สิบตันนะคะ ไปภาคเหนือค่ะ ใครสนใจก็โทรมานะคะ